สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ พบกับ EP แรกนะครับที่สิงคโปร์ FC ครับนะวันนี้ก็อยู่กันที่สิงคโปร์ เมื่อคืนก็มาถึงนะครับนะ4 ทุ่มฝ่า ถ้าเป็นเวลาไทยก็ประมาณ3 ทุ่มฝ่าเพราะว่าที่สิงคโปร์เนี่ย จะเร็วกว่าที่ไทยเนี่ย1 ชั่วโมง FC ครับนะ ประทับใจมากครับนะประทับใจที่สิงคโปร์หนึ่งการจราจรโล่ง เขาจำกัดรถนะ FC ครับนะเขา และที่สำคัญนะที่เนี่ยภาษีรถยนต์แพงมากๆ FC ครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเขาจำกัดรถยนต์นะครับนะ ซึ่งโอ้โหรถโล่งสบายมากอยากให้กรุงเทพเป็นอย่างนี้เหลือเกิน แล้วก็โอ้เมืองเขาโคตรสะอาดเลย สะอาดมากๆแล้วก็ บุหรี่ก็ดูดไม่ได้นะครับ เดินดูดเดินกินเดินอะไรไม่ได้นะครับหมากปกหมากฝรั่งไม่ได้เลยสิครับนะเขาห้าม ถุยน้ำลายลงพื้นก็ไม่ได้นะครับนะเดินกินก็ไม่ได้ นะครับบ้านเมืองเขาสะอาดจริงๆ ต้องยอมรับแล้วก็กฎเขาค่อนข้างที่จะ เยอะนะสิครับเยอะมากๆวันนี้ก็เป็นวันแรกครับที่มาเที่ยวสิงคโปร์กับลูกๆเดี๋ยววันนี้นะครับโปรแกรมไปที่ไหนก็ฝากติดตามนะครับ จะพาลูกๆไปไหนอันดับแรกเลยต้องย้ายโรงแรมก่อนนะครับนะเราวันนี้เรามานอนที่พักที่สิงคโปร์ ใจกลางเมืองนะครับโรงแรมเอ็มนะครับนะใจกลางเมืองที่สิงคโปร์เลยนะครับนะสอง ค่าครองชีพ โคตรแพง เชื่อไหม โค้กอ่ะขวดใหญ่เป็นลิตรๆอ่ะบ้านเราขวดละ39 40ที่นี่ขวดละเกือบ200นะครับทุกท่าน แล้วก็น้ำดื่ม นะครับ น้ำดื่มขวดหนึ่งประมาณ100นะครับนะ100
103
135ป่ะ เนี่ย ขวดใหญ่นะไอ้ดีนะคือค่าเขาจะสูง น้ำเนี่ย
100 กว่าบาท
100 บาท นะ100 บาทแล้วก็ ทุกอย่างแพงนี่ขนาดเซเว่นนะบ้านเขามีเซเว่นนะแล้วก็ของค่าครองชีพเหมือนที่สวิตเซอร์แลนด์เลยคุณน้าบอกว่า ค่าครองชีพเขาแพงมากๆเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นนะครับนะ มาม่าเนี่ยมาม่าที่ผมซื้อมาปะเห็นมาม่าปะเมื่อคืนมานั่งกินมาม่าเมื่อคืนมาถึงดึกมานั่งกินมาม่ามาม่าเกือบเท่าไหร่นะ
เกือบร้อย
เกือบ100 บ้านเรา 25 บาท
บ้านเราอะ
บ้านเรา25 20 บาทที่นี่เกือบ100นะครับประมาณ90บาทนะครับซึ่งค่าครองชีพเขาแพง แล้วก็เมืองเขาน่าอยู่วันนี้นะครับ พวกเรา สามคนพ่อลูกเจพัดไม่รู้เจพัดไปไหน มาคุยเจพัดเดี๋ยววันนี้จะพาเจพัดไปเล่นที่ไหนเดี๋ยวเราติดตามชมนะครับพี่ครับนะก็อยู่กับลูกอยู่กันที่สิงคโปร์นะพี่ครับก็ มาพักผ่อนจุนนอนอีกห้องหนึ่ง จุนนอนอีกห้องหนึ่งครับนะนอนอีกห้องหนึ่งห้องพักก็สะอาดดี นะครับสะอาดดีแต่เพียงแต่ว่าเรายังไม่ค่อยรู้ระบบ
สองห้องหมื่นกว่าบาท
นะครับ สองห้องก็รวมๆแล้วเท่าไหร่นะเชิญ10,000 บาท สองห้องก็10,000 บาทนะสิครับ เพราะว่าตรงที่ผมพักเนี่ยมันเป็นอยู่ใจกลางเมืองที่ของสิงคโปร์นะที่และที่สำคัญนะสนามบินโคตรใหญ่ สนามบินใหญ่มากๆครับพี่ครับนะสนามบินใหญ่เลยนะครับ พอดีเมื่อวานนี้ผมลงจากสนามบินสิงคโปร์มาก็นั่งรถไฟฟ้ามาเพราะว่า ค่าแท็กซี่ราคาค่อนข้างที่จะสูง และมันมีค่าเก็บภาษีด้วยนะเพราะที่สำคัญว่าที่เนี่ยภาษีแพงเพราะว่ารัฐบาลเนี่ยที่เนี่ยเขาจำกัดรถยนต์นะครับนะให้บ้าน ละคันมั้งแล้วก็ต้องสอบด้วยนะครับนะยุ่งยากมากวันที่ผมศึกษาข้อมูลมานะครับค่อนข้างที่ยากมากวันนี้ก็เดี๋ยวพาลูกๆนะครับไปเที่ยวแล้วก็เดี๋ยวผมจะต้องย้ายที่พัก นะครับที่พักนะ ที่พักเนี่ยผมรออยู่ใจกลางเมืองให้ทีเดี๋ยวพาทีไปดู
แล้ว
เปิดม่านสิเปิดม่านดิ นี่สิครับก็นอนอยู่ที่ โอ้โหใจกลางเมืองสิงคโปร์ ที่สำคัญที่ผมชอบคือเซเว่นอยู่ใกล้ครับพี่ <laughs> เมื่อวานเนี่ยผมไปซื้อของเซเว่นกับ เด็กๆนะครับ ซื้อของมานิดเดียว1,000 กว่าบาท มีข้าว นะข้าวกล่องเพิ่งมีข้าวมัสมั่นไก่ นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับที่สิงคโปร์เนี่ยนะครับมันมีหลายชนชาติหลายชาติอยู่ที่นี่ ถ้าไปตามชานเมืองอย่างเงี้ยต่างจังหวัดอย่างเงี้ยก็จะเป็นพวกอินเดียพวกจีนเขาจะแบ่งให้อยู่เป็นกลุ่มๆเขาจะแบ่งให้อยู่เป็นโซนๆประเทศไหนประเทศไหนนะที่สำคัญนะครับนะที่นี่ในเมืองนี้สะอาดมากๆมีพวกอินเดียอยู่มีคนจีนอยู่มีคนแบบ หลายชนชาติอยู่ที่นี่กันเยอะนะครับพี่ครับนะวัฒนธรรมเขาค่อนข้างที่จะ โอเคอะที่สำคัญนะครับ ดูการจราจรก่อนดิ เขาจำกัดรถนะครับดูการจราจรเห็นครับ
น้อยมาก
รถน้อยมากแล้วก็นู่นครับทางนู้นคือทางด่วนนะที่ครับ ทางด่วนรถน้อยมากเขาจำกัดรถนะครับที่เนี่ยนะครับถ้า นู่นก็จะเป็นท่าเรือครับนู่นก็จะเป็นท่าขนส่งเรือ ครับเป็นขนส่งเรือ ก็ผมลองใจกลางเมืองสิครับนะเนี่ย แต่ที่สำคัญนะสิครับนะ รถเขาน้อย บ้านเขาเนี่ยนะครับนะ ค่อนข้างที่จะ เข้มงวดมากๆและกฎเยอะมากๆนะครับกฎเยอะไหมเชอ
เยอะมากเลย
กฎเยอะนะครับที่นี่กฎเยอะนะครับโดนจับเดียวนะครับนะ บุหรี่เนี่ยดูดมันเป็นที่ไม่ได้นะ ผมมาสิงคโปร์เนี่ย ผมได้ดูดบุหรี่อยู่แค่2 ตัว เพราะมันจะเดินดูดเหมือนบ้านเราไม่ได้ <coughs> นายสิ เดินดูดเหมือนบ้านเราไม่ได้แล้วก็ เดี๋ยวจะพาซีครับไป ชมบรรยากาศข้างล่างกันนะครับไปเจอ นี่จะพาไปดูบรรยากาศนอกไอ้จุนยังไม่ตื่น นี่ห้องติดกันห้องติดกัน
เดี๋ยวอีไม่ได้ทำอะไรเดี๋ยวอีจะอาบน้ำแล้ว
ไอ้จุนหลับ มันหลับไปสิปูนไอ้ปูนมันหลับไป ดีจุนหลับพาท่านนะครับไปชมบรรยากาศนอกแล้วก็เดี๋ยวจะพาให้ซีเที่ยวนะครับวันนี้ไปที่ไหนกันติดตามชมเรานะครับสองคนตามคุณพ่อลูกนะสิครับนะ ไปเดี๋ยวไปชมบรรยากาศข้างล่างกันครับ นู่นครับสิครับนู่นก็จะเป็นทะเลครับนะที่สิงคโปร์มันก็จะเป็นเกาะสิครับเกาะสิงคโปร์ นี่สิครับนู่นก็จะเป็นทะเล ก็จะมีท่าเรือขนส่งนะครับ ก็มีรถจอดเต็มเลยครับพี่ รถ นี่ วิวสวยมากครับท่านครับนี่ก็เป็นเมือง นี่เป็นเมืองของสิงคโปร์สิครับก็ วิวสวย ไปชมล่างกัน ก็เป็นหาด บ้าน นี่ครับก็เป็นเมืองนะครับนะ เป็นเมืองของสิงคโปร์สิครับนะก็ น่าอยู่ครับท่านครับเมืองเขาน่าอยู่เมืองเขาสะอาดมีต้นไม้นะครับนะเขา นั่นสิครับนะ ไปเดี๋ยวพาไปเซเว่น นั่นคือ ก็เมืองเขาน่าอยู่นะ เมืองเขาน่าอยู่ครับทุกท่าน เมืองเขาโคตรแบบน่าอยู่รถจราจรไม่ติดขัดเลย ที่สำคัญนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวพาลูกๆไปเที่ยวนะครับ คือเมืองเขาสะอาดมากสิครับเราจะมายืนดูบุหรี่ไม่ได้นะเขามีที่ให้เราดูดนะครับนะหมากฝรั่งเราจะเคี้ยวไม่ได้นะ นะครับหมากฝรั่งเราจะเคี้ยวไม่ได้นะสิเพราะว่าที่นี่ไม่ได้เลย กฎหมายเขาแรงครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเมืองเขาสะอาด นะครับ นี่สิครับก็ เป็นเมือง นะที่สะอาด ครับที่ สิงคโปร์วันนี้เดี๋ยวผมไปคุยงานก่อนนะครับนะเดี๋ยวผมจะไปคุยงานกับลูกค้าก่อนนัดกับตัวแทนไว้นะครับนะเขาเป็น dealer ของนาคาราสิครับ แล้วก็นัดกับตัวแทนไว้เดี๋ยว ไปกินข้าวกับตัวแทนก่อนนะครับ ที่สิงคโปร์เนี่ยเวลาเนี่ย นะครับ จะเร็วกว่า บ้านเรา ที่เราดูบุหรี่ เนี่ยที่นี้คือที่เราดูบุหรี่นี่คือโรงแรมที่เรานอนครับเนี่ยที่โรงแรมเขาไม่ได้มาเดินดูดมั่วตัวเหมือนบ้านเรานะครับนะ เฮ้ย ใครสองแม่ลูกทำไมกันนะ นี่ครับนะครับเป็นใจกลางเมือง โอเคพี่ครับเดี๋ยวผมไม่ได้กินข้าวแล้วผมรีบเดินทางกันแล้วเพราะว่า ต้องเดินทางกัน นะพี่ครับนะเดี๋ยวเดินทางไปที่ไหนนั้นเดี๋ยว ทุกคนก็รอติดตามชมนะครับนะ ฝากทริปของพวกเรา3พ่อลูกด้วยครับนะ